สวัสดีครับทุกคน แอดมินยังคงตามติดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ในลีกต่างประเทศต่างๆนะ โดยเฉพาะล่าสุดนะครับ แอดมินอยู่ที่ลีกญี่ปุ่นสโมสร Hisamisu spring กับน้องยุ้ย ชิตพรกำลังมาก ซึ่งยุ้ย ชิตพรกำลังมากได้เดินทางไปเล่นลีกญี่ปุ่นแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมนะ แอดมินก็เลยมีคลิปการฝึกซ้อมของยุ้ย ชิตพรมาฝากทุกคนกัน เป็นการฝึกโยกย้ายจังหวะบล็อกนะครับ โยกบล็อก ฝึกบล็อก ฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่น นำมาฝากทุกคนให้หายคิดถึงกัน ไปดูยุ้ยซ้อมกันดีกว่า อย่างไรก็ตามนะครับลีกญี่ปุ่นจะเริ่มแข่งขันเร็วๆนี้ก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ลีกญี่ปุ่นเยอะมาก บุ๋มบิ๋มเอยเพียวเอยเตยเอยแนนเอยยุ้ยเอยไก่เอยเพียบติดตามกันได้ครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะอัปเดตข่าวเรื่อยๆนะ